สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องกินแซบหม่องนัวสาวบุรีรัมย์จ้า วันนี้สิมากินมาม่าผัดขี้เมา ร้อนร้อน ว้าว แซ่บเลยจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อ หอมเลยกะเพรา นะ แซ่บ แซ่บค่ะเนาะ มันก็เป็นปลา แซ่บ เฮ้ยกินดูเหรอ ผัดแซ่บขนาดใส่ไข่ ใส่ใบกะเพราพริกหั่น แซ่บ มาแซ่บนำกันจ้า อืม แซ่บอ่ะ อืม คะน้า หวานมาก อะไรคะ หืม น้ำเหรอมันไปกดเอาไปลูกอ่ะเอาแก้วหนูไป อืม เดี๋ยวสักครู่นี่ไงขวดหนูเอาไหม นี่ กินน้ำเย็นไม่ได้หรอกหนูอ่ะ <laughs> ค่ะอืม น่ะ กรอบแห้งพี่น้อง ผักหยกคนค่ะ แบบ เผ็ดปูจ้า โอเคค่ะได้ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้กด อ่ากดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ในเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับทุกท่านที่รับชมติดตามในช่องกินแซบหม่องนัวสาวบุรีรัมย์สำหรับ คลิปนี้สวัสดีค่ะ